ครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับบาสเกตบอลนะครับกติกาแล้วก็สนามบาสว่าเขามีขนาดยังไงนะครับ
กฎกติกาพื้นฐานบาสเกตบอลนะครับ หนึ่งจำนวนผู้เล่น แต่ละทีมมีผู้เล่นได้ไม่เกิน ห้า คนนะครับ และสำรองได้สูงสุด เจ็ด คน การเปลี่ยนตัวสามารถหยุดเกมได้ สอง ระยะการแข่งขันนะครับ การแข่งขันปกติแข่งขันได้ สี่ quarter quarter ละ สิบ นาที เอ็น บี เอ แข่งได้ สี่ quarter สิบสอง นาที ระหว่างพัก quarter สอง นาที และพักครึ่งหลัง สิบห้า นาที สาม เริ่มเกม เริ่มเกมการโยนลูกกลางสนาม เราจะ jump ball นะครับ สี่ การทำคะแนนยิงในเขต สอง แต้มนะครับ ยิงในเขต สาม แต้มได้ สาม คะแนน ลูกโทษ หนึ่ง คะแนน
ห้านะครับ เวลาในการครองบอล ยี่สิบสี่ วินาที ทีมต้องยิงทำคะแนนในเวลาไม่เกินนี้ แปด วินาที อ่านำบอลข้ามเส้นกลางสนาม สาม วินาที ผู้เล่นห้ามอยู่ในเขตใต้แป้นฝ่ายตรงข้ามเกิน สาม วินาที หก การฟาวล์ ผู้เล่นที่ฟาวล์ครบ ห้า ครั้ง ฟีบ้าหรือ หก ครั้ง เอ็น บี เอ จะถูกตัดสิน ทีมที่ทำฟาวล์รวมเกิน สี่ ครั้งใน หนึ่ง ควอเตอร์ จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามยิงลูกโทษ เจ็ด การเล่นผิดกติกา เดิน traveling เดินเกิน สอง ก้าวโดยไม่เลี้ยงบอล double dribble เลี้ยงบอลแล้วหยุดจากนั้นเลี้ยงต่อ hand check การใช้มือหรือแขนผลักหรือผ่านผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม แปด การตัดสินผู้ชนะ ทีมที่มีคะแนนมากกว่าเมื่อจบเกมเป็นฝ่ายชนะ หากคะแนนเสมอแข่งขันช่วงต่อเวลาโอเวอร์ไทม์ครั้งละ ห้า นาทีจนกว่าจะมีผู้ชนะ
สนามบาสเกตบอลนะครับมีลักษณะและขนาดมาตรฐานของของข้อกำหนดของฟีบ้า หรือ เอ็น บี เอ นะครับขนาด สนามของฟีบ้ายาว ยี่สิบแปด เมตร กว้าง สิบห้า เมตรนะครับ ส่วน เอ็น บี เอ นะครับยาว ยี่สิบแปดจุดหกห้า เมตร กว้าง สิบห้าจุดยี่สี่ เมตรนะครับเส้นและขอบต่างๆนะครับเส้นสามแต้มฟีบ้าระยะ หกจุดเจ็ดห้า เมตร จากห่วง เอ็น บี เอ ระยะจาก เจ็ดจุดยี่สี่ เมตร เส้นโทษนะครับ free throw line ห่างห่างจากห่วง สี่จุดหก เมตรนะครับ เขตใต้แป้นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูฟีบ้าเดิมหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าปัจจุบันและ เอ็น บี เอ อุปกรณ์ห่วงบาสสูงจากพื้น สามจุดศูนย์ห้า เมตรนะครับ แป้นบาสกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร ส่วนสูง หนึ่งจุดศูนย์ห้า เมตรนะครับ ผู้ชายนะครับจะใช้ลูกบาสเบอร์เจ็ดนะครับเส้นรอบวงประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก เซนนะครับส่วนผู้หญิงจะใช้ลูกบาสเบอร์หกนะครับเส้นรอบวงประมาณ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรนะครับสนามบาสใช้พื้นผิวเรียบเป็น ไม่เนื้อแข็งหรือพื้นสังเคราะห์และมีขอบเขตชัดเจนเพื่อความปลอดภัยในการเล่นนะครับ
อุปกรณ์นะครับมีอยู่สามอย่างครับอย่างแรกคือลูกบาสเกตบอล แล้วก็เสื้อผ้าเสื้อกีฬานะครับ สามครับมี รองเท้าบาสเกตบอลครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม